มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครพนมเปิดรับสมัครนิสิตใหม่หลักสูตรระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2569 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคม 2569 คณะพุทธศาสตร์สาขาวิชาพระพุทธศาสนา คณะครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ คณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์ จะเป็นใครก็เรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไปชายหญิงไม่จำกัดอายุ หากตัดสินใจแล้วมาสมัครเป็นครอบครัวรั้วสีชมพูด้วยกันนะคะ วิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรม เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง